คุณค่ารอมฎอน หะดีษที่หนึ่ง จากซัลมานรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าในช่วงวันสุดท้ายของเดือนชะบาน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปราศัยกับพวกเราโดยกล่าวว่า ประชาชนทั้งหลายเดือนอันยิ่งใหญ่และความจำเริญจะได้เวียนมาพบกับพวกท่านแล้ว ในเดือนนี้มีคืนหนึ่งที่ดียิ่งกว่าหนึ่งพันเดือน เดือนที่ว่านี้อัลลอฮ์ทรงบัญญัติการถือศีลอดให้เป็นข้อบังคับ ส่วนกลางคืนให้ทำละหมาดที่เป็นซุนนะห์ ดังนั้นบุคคลใดที่ประสงค์จะใกล้ชิดอัลลอฮ์ในเดือนนี้ การทำความดีอย่างหนึ่งก็ดุจดังเขาได้ปฏิบัติฟัรดูศาสนกิจภาคบังคับ หนึ่ง ในเดือนอื่น และบุคคลใดปฏิบัติฟัรดูหนึ่งในเดือนดังกล่าวก็เท่ากับเขาก็ได้ปฏิบัติเจ็ดสิบฟัรดูในเดือนอื่น เดือนนี้คือเดือนแห่งความอดทน และผลตอบแทนของความอดทนคือสวนสวรรค์ เป็นเดือนแห่งการได้รับความเมตตาสงสาร และเป็นเดือนที่จะเพิ่มพูนปัจจัยยังชีพให้แก่ผู้ศรัทธา มั่น บุคคลใดได้จัดหาอาหารเพื่อให้ผู้อื่นได้ละศีลอด จะได้รับการอภัยโทษในบาปของเขาและได้รอดพ้นจากไฟนรก เขาจะได้รับผลตอบแทนเท่ากับผลบุญของผู้ถือศีลอดนั้น โดยที่ผลบุญของผู้ถือศีลอดก็มิได้พร่องลงมาแต่อย่างใด ซอฮาบะห์ถามว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์พวกเราทุกคนไม่มีอะไรที่จะเตรียมให้ผู้ละศีลอดเลย ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าอัลลอฮ์ประทานผลบุญจากการให้อาหารแก่ผู้ละศีลอดแม้จะด้วยอินทผลัมสักหนึ่งเม็ดหรือน้ำสักอึก หรือแม้เพียงนมสักจิบหนึ่งก็ตาม ช่วงแรกของเดือนนี้เป็นช่วงแห่งความเมตตา ช่วงกลางมีการให้อภัยโทษและช่วงสุดท้ายเป็นช่วงของการปลดปล่อยจากนรก ผู้ใดก็ตามที่ลดภาระให้กับคนรับใช้ของเขาในเดือนนี้อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้กับเขาและปกป้องเขาให้พ้นจากไฟนรกและในเดือนนี้พวกท่านจงปฏิบัติให้มากในสี่ประการ ในสองประการจะทำให้พระผู้อภิบาลของพวกท่านพอพระทัย ในขณะที่อีกสองประการจะขาดจากมันไม่ได้ สำหรับพวกท่านสองประการแรกที่จะทำให้พระผู้อภิบาลของพวกท่านพอพระทัยคือ การกล่าวคำว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เที่ยงแท้เว้นแต่อัลลอฮ์ กะลิมะฮ์ตอยยิบะฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ และขออภัยโทษ อิสติฆฟาร และอีกสองประการซึ่งจะขาดไม่ได้สำหรับพวกท่านคือ พวกท่านควรวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ให้ได้เข้าสวรรค์และแสวงหาการคุ้มครองจากอัลลอฮ์ให้พ้นจากนรก และผู้ใดเลี้ยงน้ำเพื่อการละศีลอด อัลลอฮ์จะให้เขาได้ดื่มน้ำจากบ่อของฉัน ซึ่งต่อจากนั้นเขาจะไม่กระหายอีกเลยจนเข้าสวรรค์